คนคุยกัน
ตรงเนี้ย มันเป็นเหมือน
ตรงไหนดีวะ
ขอลงไปย้อนอดีตหน่อยดิเนี่ยตรงเนี้ยที่ไอเล่นกับกอสุพันธ์
โอ้โหคนเยอะนะเว้ย อ๋อจะลงนู่น
เออ
คนยังเยอะตรงเนี้ย
ใช่ป่าวะที่ไอเล่นกอสุพันธ์ตรงเนี้ย แมปมันนี่เปลี่ยนใหม่วะมันไม่ใช่แนวนี้ดิวะหรือว่าไอมาผิดที่วะ
เนี่ยมันเปลี่ยนใหม่
อ๋อที่นี่แหละไอ้เนี้ย
มาอัปเดตตลอดใช่
เอ้ยตอนนี้เราก็
เฮ้ยกอง
เอ้อัดคลิปเล่นวะเฮ้ย skill อาโลไอตาซูชินไอเด็กเชี่ย ไอ skill ฟรีมาเล่นวะ
โอ้ ได้ของดีว่ะกล้องเนี่ย
ไอได้ปืนดีเหมือนกันถ้าก้อน
ไปได้โดนโดนแบบบ่จำกัดได้มากไปได้บ่จำกัด แล้วมันได้สากเฮ้ยท่าก้อนเฮ้ยโชว์ก้อนท่าก้อน
ถูกกัน
ย่าได้โชว์ก้อน
ไอ้ก็ได้มันมาไอ้เหี้ย
ของดีนะเนี่ย
ของดี ไปเมืองนั่นกันดีกว่าเนี่ย นี่ที่ไอ้เคยเล่นกับกอนสุพรรณไอ้ครับรถสปอร์ตมาไอ้กำลังขับไว้ว่ากอนสุพรรณเขายิงรถได้ระเบิดอะไรเงี้ย
ยอดเลย
ตอนนั้นถ่ายคลิปอยู่ด้วยเสียงไอ้มันยัง
เห็นไหม
เสียงยังกับถูกอยู่เลย ย้อนอดีตนี่ดิตรงเนี้ย มันมีรถอยู่ใช่ป่าวะ
ดูดิเปลี่ยนใหม่อ่ะแล้วอัปเดตตลอดเวลา
ย้อนอดีต
ไปรอเขาเปิดเลย เห็นว่าคนนี่จะตกใจหมดเลย แกนแม่งไปเจอคน
เฮ้ยนี่แหละโอ้โหแม่งเหมือนในอดีตเลยเนี่ยไอ้ขับรถคันเนี้ยน้ำ
ใช่เออ
ไอ้เหี้ยนึกว่าภาพอุ้ย โชคชะตามันให้มาเจอป่าวะเนี่ย
ใช่ ใช่ปะใช่ปะเฮ้ยมีคนมีคนข้างในข้างใน
เอาเหี้ย กำลังกำลัง
หูสองคนเนี่ยมั้ง
กำลังย้อนอดีตเลยเชี่ยไง
สองคนสองคนดักแม่งดักดักแม่ง
ขอขอเปลี่ยนเป็นเอ เค แบบมันยังไม่รู้ตัวใช่ปะ ต้องลอยให้ตายนะเว้ย เปิดแล้วไงลอยมาตายแล้วนี่มันก็ได้สวนนี่ หลังไอ้วอหลายตัวปะ
โอ้โหมันได้จังวะ
เอ้า
วนด้วยไอ้มาถอยถอยถอยตั้งไอ้วอตั้งไอ้วอตั้งไอ้วอ
ไอ้วอเบิร์ดอู้ยเหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยจะตั้งตาไปว่ะ จบเลยเนี่ย
โอ้
จบเลยจะตั้งตาไปเนี่ย ไอ้วอตาไป ตากเลยขนาดจะตั้งว่าเมื่อกี้ พี่เอเรา
เปิดมันมาตายเอาเลย
อุ้ยสามร้อยเพชรสามสิบเก้าบาท
ฮะ โอ้ยอยากได้มากวะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของสิบสี่เปอร์เซ็นต์
สามร้อยเพชร โคตรคุ้ม
เฮ้ยต่ำสุ่มวงหลอดนั้นยังวะไอ้วงหลอดเราเพจอะ
ว่ามีเพชร
จะได้กี่เพจวะ
ผมพุ่งไปเราก็ได้ไปหรือหา
No
ไอ้ที่เล่นพลาดคนต่างไอ้วอไป การยิงแบบตีดอกตายโดนมันสวนทีเดียว
ของไอ้มันเยอะเกินอ่ะเฮียแบบ ตั้งไอ้ว่าไปแล้วเลยเปลี่ยนของจะปาระเบิดเนี่ย
เดี๋ยวตั้งไอ้วอไปท่านก็เลยแตกโดนระเบิดทีเดียวแตกเลย
เก็บหัวมาได้เรียบร้อยเลย เวลาไอ้ลินเนี่ยจะบอกเขาไปบูให้มันรู้ตัวนี่อาจจะชอบลอยไว้เหี้ยแบบต้องลอยให้แม่งตายอ่ะคือตรงถ้ายิ่งคือตรงยิ่งให้ตายถ้าว่าตายมันจะตั้งตัวทันไว้ตั้งไอ้วอแล้วก็รอสวนเอา
ใช่
ถ้าจะขามันต้องอย่าให้มันรู้ตัวแล้วก็ลอยหัวไว้
แล้วมันรู้มันยิงไปตัวไปตายเลยอ่ะ
อาจจะลอยต้องลอยให้ตาย
แต่คนตั้งไอ้วอแล้วก็ยิงยาต่อจะเล่นต่อได้ง่ายอาจจะชนะตัว ตัวมันแบบเลือดน้อยทั้งคู่
เสียดายว่า
อืมเป็นเป็นพลาดไอ้เหี้ย
ฟิตซ่าเกินมาตอนนี้เอาจริง ว้าว้า โอ้ไหวพี่ปบี จ่ายน้องนิ่ง ไอวอต้องไหว กดแวบู ไอวอไว สองเล่นแบบไม่ไหวพริบสาม เล่นแบบใช้สมอง สี่ อะไรวะ ลืมละ ลงไหนดีวะโอ้พีคแม่งโคตรเดือดอะลงไปแบบ
ไอ้ไม่เคยขายอะไรไม่ชีวิตเลย
เฮ้ยต้องอยู่ที่วงเขียวอะ
ไม่รู้กัน
แต่มีขื่นปะ
นี่
นี่เป็นวงเขียวอะ
แต่ห้องสุดท้ายมั้งมันจะเป็นตรงนั้น
นี่ขื่นทุกคนเลยเหรอวะหอนาฬิกาเลยวะ ไปยึดบ้าน
วงถ่ายผมประมาณ
จะยึดได้ปะวะ เดือดแน่นอนมะ
เดือดแต่วะเฮ้ยมีสองคนว่ะ รีบไปเก็บปืนยิงมันเลย สองคน ผมมาถึงใครรอใครจะเต็มหรอ เราต้องมันบ้ากันแล้ว
เดี๋ยวอีเคเฉย ตัวมาปะวะ
เนี่ยตะกี้อุตส่าห์เลย ของดีเนี่ยตาย
สายจูลืมไปนะต้องเรียนกันเดี๋ยว เราสกิลสายจูมา
พร้อม
เฮ้ยเจอตัว ไอ้เหี้ยเอ้ยมันรู้ตัวเฮ้ยตายตายดิตายไอ้เหี้ยยิงกูโดนเออเหี้ย
ตาย คอยเสริมดาเมจหน่อยตะเกียบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนลาดซ้ำซ้ำเดี๋ยววะมันอยู่ไหนวะ
ดูดิ
เฮ้ยเพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วยเอาเรียบร้อยตีสกิลระวังเก็บวัตีเหี้ย
เอาหัวตะเกียงขึ้นไล่กันวะ วิ airdrop ไม่จำกัดหรออ๋อไม่ airdrop ครั้งเดียวเฉยไม่เอาไปจำกัด
มีอีกปะวะ ลองโดนหลอยนะรอบนี้
เอาปืนนี้ละกัน airdrop มาวิ เอส วี ดี วิของดีอ่ะโคตรแรง
เฮ้ย มันอัปเดตจากที่ยิงติดพิษกลายเป็นยิงรั่วแทนนะเหี้ยแม่งโกงเกินติดพิษ
เออ
เปลี่ยนเป็นเพิ่มอัตราการยิงแทนการติดพิษเนี่ย วี เอส เอส แม่งโดน nerf ไปอ่ะเปลี่ยนเป็นลั่นรัว
ใช่ ทัศยะคุ้มปะวะไม่คุ้ม ขอให้ว่าสักอัน
ใช่เหรอทัศยะ มาใส่นั่นแล้วกัน
ไปหาของรั่วๆตรงนั้น
โดนหลอยเหี้ยล่วงเลยตายเบิดตี
อุ้ยเก็บเสียงด้วย หวานเจี๊ยบเสียงดี อย่าได้เก็บเสียงด้วย
เลย เอส เค เอส นะปะ
มีกระสุนซอง ขอไม่มีซอง โดนนี้ยาก
โดนนมนา
หนายิ่งแตกนะขอยิ่งเก็บเสียงยิ่งแม่งเลย เฮ้ยกระสุนซอง
แต่บ่มีลูกซอง
เฮ้ยหากล้องแบบมีเหรียญ กล้องนี้โคตรดีอ่ะ เปิดได้เนี่ยเห็นของโคตร กล้องอยู่ไหนวะเนี่ย
มันเงียบจังวะ
เนี่ยเมื่อกี้มันขาดเหรออ๋อเฮ้ยดวง
เงียบจังวะแถวนี้มันต้องเดือดวะ
ไม่ไม่มันอยู่ไกลมันก็เลยไม่ค่อยลง ไปหากล้อง
เล่นเอส วี ดี แทนต่ำมาใส่ปืนดี
แรงเลยระยะไกลห้องแอบลอย เอามาแทนดีกว่าวะ เก็บเลยเหรออ๋อมันก็มาเก็บออโต้วะ ไม่ดี อุ้ย เอ ดับเบิลยู บวกโดนม่วง
อุ้ย
เอามา เอ ดับเบิลยู ของดีมาก ไม่ค่อยชอบ เอ วี ดี มาวะของโกงเลย ไม่เก็บเสียงด้วยนะของดีเลยแหละ
เงียบจังวะ
เงียบกว่าดีไม่ใช่หรอ มันขาดเลย
นางกายทำการปะทะ
ไอ้เราเราดูดิใกล้ๆมันเชื่อมจริงๆด้วยมา
เฮ้ย จริงว่ะตอนแรกมันขึ้นสีเทา
เออ แต่พอเขามาใกล้ปุ๊บมันเชื่อมเลย ไปหาคนอยู่ตอนนี้ คนบ่มีเลยกดชิวอ่ะ เขาฟาดจนแอบอิ่มอ่ะคอยไปสวยเนี่ย ต้องรีบฟาร์ม
แคมดีปะวะเอาสายแคมหรือสายบัว
สายบูเว้ย
เหี้ย
เพราะว่าบูมันได้คิวเยอะดีได้ได้แต้มเยอะ
แต่งงวะตามบวกเป็นร้อยบวกแค่ยี่สิบ หรือเป็นประการขาคิวอะ
คิวอะไรหกคิวบวกเป็นร้อย
บวกแค่ยี่สิบนี่ รู้ว่า
ตัวแรงตัวแรงไดมอนด์เลยไงตัวแรงโกมันเลยบวกเยอะ พยายามหาคนอยู่ตอนนี้
กอยังไม่มีอ่ะตอนเนี้ย เขาเก็บเหรียญไปแลกกอแบบ เก็บลบสองจุด เฮ้ยปืนดีเอาไปยิงคนที่ตั้งไอ้วอ
เป็นไงวะ
ปืนระเบิด
เป็นระเบิด
เนี่ยยิงไงนี่ ตุ้ม
โอ้ยของดี อันนี้คืออย่างเฮ้ยกองเสบียงไงวะ คืออย่างวะ
เอาเก็บเหรียญแป๊บ
เนี่ยกองเสบียงคืออย่างวะ เฮ้ยนี่มันที่สร้างนี่วะ เฮ้ยสร้างสร้างสร้างไอ้เนี่ยอยากลองสร้างวะเป็นไงวะ เดี๋ยวยุ่งหาลอยสั่งมาเลย
อุ้ย
เอาเป็นเสิร์ฟก็ได้
ได้เหรียญเพิ่มวะ แนมหาศัตรูรอบๆแต่บ่มีคนเลยวะมันไปละ
มีคนเลยว่ะ มีคนเลยอ่ะ
เฮ้ยทาก้อนโอ้โหสวย
ของดีอ่ะอุ๊ย
แต่บ่มีกระสุนหรือกระซอง แย่ละ กระสุนมีแค่เก้านัด
อันนี้คืออย่างเนี่ยกองเสบียง ลองใส่ดิ
ทำสายจูงขาด
โอ้ได้ได้กระสุนอย่างเนี่ย
เฮ้ยไอ้มีสกิลเปิดจุดโดน เก็บไว้เลยของดี
เอามันคือโบเสือกวอโต้วะเมื่อกี้
เออ
ไม่เที่ยวอ่ะเอาสีอย่างเอาโดนหูแล้วกันมีประโยชน์การโดนหูตอนมันชาร์จเท่ากับเปิดโดนเปิดมีประโยชน์ เสาสัญญาณไฟเบอร์เปิดใช้งานมันเปิดใช้งานบ่อยยังวะ
หมวกสามก่อนสามพร้อมครับ
ของเขาพอมาตอนเนี้ยเขาไฟเลยของคนพอเขาฟาร์มจนอิ่ม ฟาร์มดีจัดอะ ของเขาพอมาเจอคนเขาสู้เลยเลยของน้องพอฟาร์มดีเกิน เฮ้ยไม่ได้คิวเลยอะแม่งเหลือสิบห้าคนแล้วเนี่ย
ไปเก็บโดรนไปใส่ตอนท้ายเกมนะ
แต่เป็นโดนหูเนี่ยแล้วก็เก็บ
โดนไล่ล่าคน ก็ยังมาใส่ไว้
แต่เอาไว้เวลาเจอคนขาดเนี่ย
มันเหลืออยู่ รอถ่ายวงมั้ยไปหาแคมป์บ้านเนี่ยวะ
ตกอ่ะ
แคมป์บ้านร้อยคนเพื่อมีคนยางผ่านบ้านเราลากหัวคมๆเลย
มันไม่ย่างแบบจุดสแกนมันรั่วอยู่ ไม่เจอคน เฮ็ดนี่ว่าหัวคน แม่งเจอได้เฮ็ดอ่ะ เฮ้ยสิบสองคนแล้วนะเฮ้ย เฮ้ยเสียงใครเสียงไฟนอน ให้กดนอนเลยมา
มันก็นอน
เอาเป็นยังไง สิบสามคนเหรอไอ้มันคือเสิร์ฟอ่ะอ๋อมันสุกกันแน่เลย ยิ่งโดนอยู่ปะเนี่ยนับข้างโดนเหรอ ไม่จะโดนเนี่ยเขาไม่เก็บเสียงเนี่ยจะยิ่งได้ มันจะเป็นการเปิดอีก
กระสุนลูกซองมันมีวะ มันจะเข้าไปร้านค้าไปแลกซะหน่อย
ต้องต้องต้องนี่ดีกว่าขอวง
ว่าจะแลกกระสุนลูกซอง
ต้องของมีเลยของมีสี่นะ
กระสุนลูกซองแต่ไม่กี่นัดนะ
ยี่สิบสี่
มีเก้านัดเอง ยิงชุดหนึ่งก็เบิดอ่ะ ก็ก่อน
แบ่งให้แบ่งให้สิบนัดเอาปะ
โอเคดีกว่าบ่ได้
มันแบ่งได้ปะวะสิบนัด
ได้
เอาเฮ้ยหมดหมดเลย
อ้าว
แต่ว่าแบ่งได้สิบนัดแต่แบ่งไม่เป็นเลย แบ่งยังไงวะ
กดข้างแล้วก็ลากมัน ลากลง
อ๋อลากขึ้นลากลงได้
ใช่
มีกองโตเนี่ย
เฮียตรงนี้มีของซบว่ะ อันตรายนั่นแหละ
เราเป็นเลือดนะตรงเนี้ย
โดนละเฮ้ยปล่อยโดนนี่ ใส่ปล่อยโดน ไอ้เหี้ยโดนฮิว
เอาไก่ไปเล่นเนี่ยตอนนั้นแต่มึงโดนหิ้วไปกันไปนะไม่ใส่ หัวโศกไอ้เหี้ยจะกลับได้ปะเนี่ย
อ่า กลับบ้านเอ้ยเอ็มพีห้า ไอ้จุงขาดอีกแล้ว ไอ้เชื่อมเองอีกแล้ว เอาร้านค้าไปแลกกระสุนลูกซองไปนึงแล้วดีป่าวะ
ไปไปไป
เดี๋ยวไปกับตามไอ้เหี้ยโดนลุมสอง
เฮ้ยปืนหิ้วอีก โอ้หิ้วอีกแล้วยังไม่ได้ปืนหิ้วอีกแล้ว
อ่ะเข้าร้านค้าแล้วเรา
ไม่ไม่กี่สามเลยสามสี่แกสามสี่เลย คนโตผม
มีตรงนี้มีรถด้วยมีคนขับมาแคมป์ที่นี่เลยวะ
เฮ้ยมีคนแน่เลยอ่ะ
ต้องระวังล่ะ
ระวังมันมีคน
เดี๋ยวเก่าคนนะ เป็นปืนชาติดีป่าวะ
ไม่ยากหรอกแอบมันเป็นอย่าง
โอ้โหโซฟโคตรเยอะทำดูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่เขาหัวไปเหรอ อย่ามันเก็บอ่ะ
ไอ้เชี่ยอุ้ย
โหตึงซะด้วยเนี่ยมันชาอย่างเดียวเลยอ่ะ
ไปดีกว่าเฮ้ยตรงชุบ
มีคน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 อะไรอะไรหลัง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  ปีสามทางปีสามทางแล้วก็
ชุบกันเลยกด skill heal ไว้นะ ฮิวไว้นะ
นี่หรอนี่หรอ
เฮ้ยมันยิงไหนอ่ะ มันกระโดดมันกระโดด
เล่นเยอะไอ้วอลว่ามี
โอ้โห
แล้วเกลก็ความสูงเลยเนี่ย
วิ่งไปตายเลยจะโดนดักเลยวะ
เออ
กระโดดมาปาดเลยอะ ล่วงเลย
เลือดสูงไหว ใครได้สูงคิวอ่ะจะได้สองคิวเลยไงวะ
เหลือยี่สิบสอง
โอ้โหบริษัทเนี่ยคนแรกจะโดน
ตามตะเปียงกันนะ
ทางมันใส่ไป เดี๋ยวดูมันหล่อยเกมเนี่ย
โดนดักไอ้เหี้ยมันสุ่มมาเลยกองศพเกลือนเลยกำลังเบิ่งกองศพเลยตามร่วงไอ้เหี้ย โอ้
เดี๋ยวว่ามึงชิวๆเลยของพี่ร่วงละ
จู่ๆทำกับขาอ่อนนี้ ยางไว้เอื้อ
มันมันยิงเขาหัวค่อยยังไม่ตายเนี่ย มันเขาหัวไอ้เหี้ย
แมงสายสุ่มเนอะ มาเลย
ตายแล้ว
เป็นกดดันจัง
เราจะยิงแม่งเลยนี่นมสูง อย่าง เราเต้นนี้ขอเต้นท่าเขาร่วมกันเลย เดี๋ยว
ใช่เหรอ
มีปะ อย่าท่าแรงใจ
กดผิดกดผิด
ท่าเนี่ยไปเห็นอยู่นะเว้ยไอ้ยี่สิบบาทเองนะเว้ยท่าเนี่ย อยู่ในกล่องไอ้นั่นน่ะเรียกว่ากล่อง กล่องโชคดีอย่างนี้น่ะยี่สิบบาทได้เพชรร้อยหนึ่งท่าเต้นอันหนึ่งแล้วก็ท่าบูยาเหี้ยยี่สิบบาท
อืม
แล้วข่อยไม่ได้เติมเนี่ยมันมีเงิน ยังคุ้มอะไรนะ เงินร้อยหนึ่งข่อยไปเลยท่าเต้นสองท่า
เล่นตั้งค่ะ
แล้วข่อยซื้อว่าท่านเนี่ย ของคุ้มเลย
เมื่อกี้ลกไปหน่อยว่ะโอ้ตายเลย
ข่อยต้องเล่นแบบเซฟๆนะเขาบอกว่า
เมื่อกี้ทำยางไปแบบหน้ายางมันแบบพุ่งๆเลยนะยางแบบจุ่มๆเลย
หนามืดเลย
บ่แบบลบซ้ายลบขวาหน่อยเพื่อแม่งจะยิงไง
อู้สามสี่คนไอ้เหี้ย
เอาไปฟังนี้ดีกว่าเนี่ย <laughs> ฟังนี้
ชิบหายแล้วเจ้าถิ่นเลยชิบหายแล้ว
เนี่ยฟังนี้ฟังนี้เอาเฮ้ยอยู่โน่นนะ
ว่ามีสีชมพูด้วย รู้ดิชิบหายแล้ว
เอาแย่แล้วเราโดดลงมาได้เปล่าฮิวเลือดให้ได้ แต่ว่าตายนะ
ไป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 
<laughs> มันเดือดมันเดือด
ว่าตายว่าตาย
สายจูงฮิวเลือดเองเฮ้ยมันมาแล้ว
โอ้ย
ว้าว
โอ้
ว่ามันล่ามันล่าเอ้ย
ลงมาแล้วนะ อู้
อื้อฮิว ไป
ไปไปไป
ขับรถไปเปล่าขับรถมันไล่แน่มันไล่แน่
ไปเลย
นี่เอาตลอดดีกว่าวะ หวานหวานหวานเยี่ยมไปกัน let's go
แกกองยาวลงใส่เลือดเต็มเฉยเลยอะ
เฮ้ยตรงนี้มีคนอีกชิบหายแล้วไง ชนเข้าบ้านเลยละกันน้อง โอ้ตรงนี้กำลังเดือด
อยู่ไปเก็บคนไม่ได้วะ
ว้าวว้าวว้าว เหี้ยกำลังเดือดเลยโอ้โห ไปคนเดียวไม่ได้หรอมั้งเนี่ย
ตรงนี้ปืนสลิงไหม
เฮ้ยไปไหนอ่ะเฮ้ยดีดไปไหนอ่ะเฮ้ย
ปืนสลิง
ไอ้เหี้ยรอด้วยเฮ้ย ทิ้งไงไปคนเดียวมาได้ด้วย เฮ้ยโดดลงไงวะน่ะไอ้เหี้ย
ต้องได้มีปืนสลิงเลย
เหี้ยปืนปืนได้แค่ซองพกไอ้เหี้ย เหี้ยได้แค่ซองพก สายจุงขาดอีกชิบหายเลย
เอาแตกไอ้เหี้ยลงค่อยไปเปิดตู้เย็นก่อน เอาลอยๆก่อนนะ
เอ้ยมีตัวตัวโดดลงมา โอ้ย
จะตายเหรอ
จะลงมานะเว้ยอันตรายมากอยู่บนนั้นน่ะดีแล้วนะ <laughs> อยู่บนนั้นกันในเรือเรือคนหน่อยๆกันสุ่มไป นอกจากไม่จะยิงปืนสลิงยิงขึ้นมานะตามต้องยิงหนีอะไอ้ว่าถ้าเกิดมันยิงขึ้นมา <coughs> ปืนชาร์จต่ำมมีด้วยโอ้โหเล่นยากละรอดหลอยรอดหลอย
ใช่
ระวังหัวโยกนะไหม อุ้ย
อุ้ยโดนหัวก็ตายอ่ะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย เจ็บหนักจัด
ตรงไหน
จะลงเนาะ
ตรงนู้นอ่ะ
อุ้ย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  ไอ้บอลมีเปล่า
ไม่รู้
ไอ้บอลเต็มเลย อุ้ยซองดี เฮ้ยใส่มันตายว่ามีคนมาบุกบ้านก่อนนะ
ไม่ตายเลยนะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยปิดฟังเปล่า
ดูละ
ใช่เหรอ อ๋อมีฟังมันกระสุนนี่ขึ้นด้านหน้าวะ สิบเจ็ดจะใส่ใครรอดอ่ะ
เรียกไปเลย รีบไปอ่ะ
อย่า
หาที่ฉุกเจ้าอยู่แล้วนะ ราคาอยู่ฝั่งโน้นเนี่ย
บัดป่าเฮ้ยแผนแปลงร่างเป็นผู้ครองปะวะ
ไหน
นี่มันคุมยาขยับได้วะ นี่คุณหลอน
หลอนเนี่ย
เป็นคุมยาขยับได้
ชุบฟรีป่ะเหรียญวงไม่มีใช่ไหม ไม่หาได้แต่ไปหาเหรียญอ่ะเดี๋ยวค่อยไม่รู้
แฮมาตึมอ่ะ
โอ้ย
มีแต่กองยาอ่ะกองยากระสุน
ของ โคตรว่าดีอ่ะแม่งตะเบียงบ่เอาปืนมาวะ
เหรียญ
หาราคา
เหรียญโคตรเยอะ
เร็วเลยจังวะเนี่ยตรงนี้
อยู่บนเวลาเหรอ เอ้ยเซ็งว่ะ
โอ้บ่พ่อ
เฮ้ย อุ้ยกอแตกจังหวะนี้กอแตก วิ่งแล้ว อู้นอนเฮงเต้งเลย
มือคน
ลองโดนยิงอะเว้ย
มันสู่ข่อยบ่ได้หรอก
นี่
เอาแบบ ขั้นธรรมดาพอละยิงบ่มีเลย
อุ้ย แล้วมันมีแบบพิเศษเหรออ๋อมันจะได้ปืนใช่ไหมแบบพิเศษ
ใช่แบบพิเศษจะได้ปืนเลย เดี๋ยวก็รอดแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยเจอคน
ไหน
เหี้ย ตรงไอ้แท่งน้ำสี่อันน่ะตรงแท่งน้ำสี่อันน่ะเหี้ย เฮ้ยเปิดสแกนด้วยเหี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยิงชิบหายอู้โอเลออน อุ้ย
ตายอ่ะ
ไงดาวไง
ถูกก่อนไปอย่างนี้ถูกก่อนเลยมา
อุ้ยปืนดี
เฮ้ยล่วง
อ้าวเชี่ย ชิปแล้ว
แม่ขึ้นได้ นี่ หารอกันจะโดนงัดหัวเนี่ย สับโดนงัดหัว
หิวหน่อยหิวหน่อย
เออลืมลืมลืมกด
เก็บปืนไว้ไหม มีคนกำลังมาอีกชิบหาย
ตาเปลี่ยนมาทีละเปลี่ยนโกงเนี่ย มีคน
นั่งไม่ได้เด้งเลือดเลยวะ ไปกับต่ำดีกว่าได้ของซอยต่ำนี่
ผมว่าตีอย่าโดนคอยลอย
เฮ้ย เต็บร้อยนี่มันโกงจริง
มันจะแบบเรียน
เออเฮ้ยยิงตรงไหนวะ ยิงจากตรงไหนอะ
ข้างบนข้างบน
มันขึ้นสีม่วงให้กูวะ
ผู้โดนงัดหัวป้ามาตายตายวะตายวะ
เอ้า
โดนงัดหัวได้แล้วบ่ตาย
เดี๋ยวปรากฏสกิลคุย แม่งเล็งรอย
โคตรเหี้ย
โผล่มาปุ๊บกดตั้ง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 หัวแตกอย่างเงี้ยมันง่าย
ถอยเลยถอยเลยบ่มีหยังบ่บ่ได้หยัง
เฮ้ยด้านล่างมีตัวกำลังวิ่งมาเห็นเป็นเงา
โอ้ยเหี้ยล่าล่วง
เห็นเป็นเงาอ้าว
โอ้ยยังขึ้นได้
เห็นเป็นเงาเหี้ย ยังไงโอ้โหตามเห็นไหม เห็นเป็นเงาเลยเฮ้ย เฮ้ยตรงนี้ก็มีโอ้โห
โอ้ตายบ่บ่ทันมาซ้ำเลยปะเนี่ยนี่จะมีสไปเดอร์แมนปะ
มี
เจ้าขามา
เชี่ยเลย
มาสมอะไรหรอกอยู่ตรงนู้น
กำลังวิ่งมาโอ้
อุ้ยอย่ามาซ้ำอุ้ย
จบละไอ้ต้องเอาชีวิตรอดละ
จะ จะมีเหรียญปะบ่มี
มีสองร้อย
ของข่อยน่าจะมีเหรียญอยู่อ่ะ สี่ร้อยข่อย จะไม่มีเปิดจุดวะ
โดนล่าแน่เลยวะ
ชิบหา
ฟรี
แต่มันต้องมันเปิดตำแหน่งเจ้านะเว้ยฟรีอ่ะ
เอา
แถมหน้าด้วยนะเว้ยเห็นรอดปะมันต้องเต็มอ่ะเขาถึงจะเกิด
เชียเอ้ย
แล้วเขาจะเห็นตำแหน่งเจ้าด้วยมา
เชีย ไป ไป
หลัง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 
ไป โอ้โหไอ้เชี่ยเปิดตำแหน่งด้วยเหรอ
ใช่
ไอ้เหี้ย โอ้โหแรงรถ
เมื่อกี้มันตั้งไอ้บอกไปไหนวะเห็นเขาบอกตั้งไหนไม่ใช่ ไอ้วอลหลบตก
ใช่เหรอ ใช่เหรอว่าตั้งไอ้ว่าไอ้ว่ามาล่วง
อุ้ย
โอ้จบเลย
จบเลยอ่ะ